สวัสดีจ้าทุกๆคน
ลูกไหนดี นี่ดีกว่า
คลิปนี้พี่อ้อจะพาไปเก็บเห็ดตรงสวนหลังบ้านนะคะ มันเคยออกคุณยายบอกว่ามันออกตรงนั้นก็มาแวะกินลำไยแล้วก็จะเดินไปกันค่ะ
กัดค่ะ ไม่ได้พ่นยาไม่ได้ฉีดยา ดูดิ
ลำไยมีประโยชน์ทำให้รู้สึกสดชื่นนะคะ ชุ่มคอ แต่อย่าทานเยอะนะคะ เพราะว่าหวานมาก
คน เลาะหาเห็ด สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ยุงกัด พี่อ้อพาทุกคนมาเลาะหาเห็ด อันนี้เป็น ที่นาของเป็นที่ดินของ คุณตาคุณยายนะคะ ก็จะขุดบ่อไว้หลายบ่อ ทีนี้บริเวณนี้นะคะ จะเป็น ป่ามาก่อน เป็นอยู่ขอบบ่อเนี่ยประมาณ พี่อ้อก็เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆเลย เรามาดูกันว่าเราจะเจอเห็ดกันไหม ก็หา ตามที่มีเขาเรียกอะไรอะ จอมปลวก เป็นป่าเป็นอะไรเงี้ย แล้วก็หาไปเรื่อยๆ คุณยายบอกว่าแถวนี้ก็เคยมีแหละ มีเห็ดนะคะ แต่เห็ดอีหยังไม่รู้ นี่ไงมีจอมปลวก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามันจะมีเห็ดตรงแถวๆนี้ไหมอะ แต่มันก็รกๆมีใบไม้ปกคลุมเยอะเลย มีกิ้งกือด้วยอ่ะดูดิดูดิดูดิ นี่มีกิ้งกือด้วยอ่ะ มีเห็ดหรือเปล่าแถวเนี้ย นี่จอมปลวก เห็ดมีไหมอ่ะ ก็ไม่เคยมาเหมือนกันค่ะ เห็นแต่เห็ดเนี่ยดอกขาวๆอะเห็ดอะไรก็ไม่รู้แต่ เฮ้ย ทุกคน นี่อะไรอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ นี่ ทุกคนประสบความสำเร็จแล้วดูดิ
หาเจอแล้ว
นี่ไงนี่เขาเรียกว่าเห็ดปลวกเห็ดโคน เย้ สุดยอดมากอ่ะ เดี๋ยว ซูมก่อน ซูมเห็ดก่อน นี่ โอ้ตายตกคอ เดี๋ยวก็ตกบ่อ ว้าวสวยงาม ร้อนจัง ทุกคนนี่เป็นบ่อ นั่นเป็นสวนของ Green Earth นะคะตรงฝั่งกระนู้น อันนี้เป็นคอกเป็ดที่ Green Earth เคยเลี้ยง นี่อันนี้บ่อปลาตะเพียน ทุกคนเราจะยังไม่เก็บในตอนนี้นะคะ เราจะให้มันบานก่อนแล้วเราจะมาดูอีกทีว่ามันจะบานได้แค่ไหนอันนี้คือเห็ดเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะคะเห็ด ทีนี้พอมันบานแล้วเราก็จะมาเก็บอีกทีหนึ่ง เอาไว้ก่อนค่ะมันดอกเล็ก
สุดท้ายแล้วก็เก็บก่อนบานเพราะว่ามีเห็ดปลวกที่บานเยอะเลย
นี่แค่เป็นมาทางนี้ก่อน นี่ข้างล่างมีไหมโอ้ไม่ใช่ ไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ว้ายทุกคน เจอแล้ว ทุกคนเจอแล้วนี่ไงนี่ไง นั่นไงนั่นไง มีอีกไหมอ่ะ ตรงอื่นล่ะตรงอื่นล่ะ ใกล้ๆอย่างนี้ไหมอ่ะ เจอหนึ่ง เจอหนึ่งแล้วนะ มีอีกไหมอ่ะ ว้ายอยู่ตรงนี้เองทุกคนนี่ไง นี่ไงนี่ไงอ่ะ เฮ้ย นับแล้วได้4 ดอกนะคะเดี๋ยวหาอีก เดี๋ยวหาอีกว้าวทุกคน ตกใจนี่ไงทุกคน นี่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 ทุกคนนี่ไงกิ้งกือกินมันไปแล้วอ่ะนี่นะดูดิดอกมันหลุดแล้วเนี่ยเนี่ยนี่กิ้งกือกำลังจะกินโอ้ยต้องเก็บก่อนแล้วอันนี้นะ นี่ไงทุกคน นี่เห็ดโคนเพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน ว้าวสุดยอดมาก เฮ้ยอันนี้น่ะกิ้งกือกินโอ้ยทุกคนทุกคนนี่ไง นี่ไงนี่ไงว้าวมีดอกว้าวทุกคน Amazing มาก ไม่เคยเจอเลยอ่ะ วู้วู้วู้ทุกคนดีใจสุดนี่ไง Amazing โอ้ดูสิกิ้งกือกินมันนะ นี่ อ้าว ทุกคน เยอะสุดมันไม่เคยเจอเลยเยอะแบบเนี้ย หาในป่าค่ะเดี๋ยวจับกิ้งกือ แย่งเห็ด ทุกคนดูสิ ทุกคนดูสิ มันไม่ออกอะ ว้าวทุกคน ทุกคนดูทุกคนดู ว้าว ทุกคน ปีนขึ้นมาข้างบนแล้ว แล้วก็เห็นอีกดูดินี่ไง ว้าว ตรงนู้นก็มีเนาะนู้นตั้งหลายดอกอะเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมอะ ดีใจจัง หาก่อนหาอีกก่อน อันนี้ก็ต้องเก็บแล้วแหละบานแล้ว มีกิ้งกือรอกินมันอยู่ด้วย เฮ้ยทุกคนมีดอกเล็กเต็มเลยอะ ฝั่งนู้นกิ้งกือกัดต้นมันแล้ว ไหนล่ะ นี่ไงนี่ไง กิ้งกือกัดแล้ว ทุกคนอันนี้หอยทากอ่ะกินไปหมดแล้วดูดิ โอ้แต่แล้วไม่เห็นขอโทษ ดูดิหอยทากกินไปหมดแล้วอ่ะ คนมันเยอะอ่ะ โอ้ยจับกิ้งกือตกกระจาย ว้าวไปหาอะไรมาเก็บดีกว่า นี่ก็จะกวาด ออก แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนมันจะมีอีก กวาดตรงอื่นกัน ทุกคนกวาดไปกวาดมา โอ้ยเสียดายมากเลยอ่ะ ใช่อันนี้ละกวาดเนี่ยโอ้ยโอ้ย ทุกคนดูดิโอ้ยทำไมมัน เอาไงดี เอาไงดี ว้ายนู่นอีกกิ้งกือกำลังกิน อุ้ย ดูสิเสียดายมาก เก็บก่อน เอาอันนี้ก่อนดีกว่า โอ้อันนี้ต้นมัน โอ้ ดูสิ ดูรากมันสิทุกคน อุ้ยไม่จริง ไม่เคยเจอเลยด้วยตัวเองแบบนี้ เอาอันนี้ก่อน เดี๋ยวหาก่อน เราจะเหยียบมันไปหมดแล้วเหรอ โทรไปหาคุณยายมา บอกว่าเห็นอยู่ แกบอกว่าไปรื้อไปเปิดดูมันจะมี ก็เลยมารื้อดูเหมือนคุณยายบอก มันมีจริงๆด้วยทุกคน ไม่รู้อยู่ตรงไหนอีก ต้องหาอีก คุณยายกำลังตามมา
ว่านี่ก็สร้างขึ้นมาตอนค่ำแล้ว เออ มึงมาเอาเตยหั่นแหละ เพิ่นเว้า เอาเตยแล้วเพิ่นว่าจะไปอยู่ในไส จะค่อยไป อันเสียใจคือบ่เห็น จะค่อยไปหลอกเฮ็ด ตามันบ่เห็นหูแล้ว ปีออกปีบ่ออกดอก มันแต่ก็ออกตลอด ออกหลาย มานี่ค่ะ ช่วงหลังนี่มันก็บ่ได้ออก โอ๊ย เทมาแล้ว หลาย ไปหลอกเพิ่นก็ ไปจูมหั่นแหละ มันก็จูมปะให้มันเข้า มันบ่ได้ เขาก็ควีนเอานี่แหละ โอ้ย เรียกไปต้อนดองเสียแล้วนะบ้าน ไปจูมต้อนดองเสียแล้วนะ
อ๋อ พี่แม่
ฮะ มันหมดแล้ว ทางไปอยู่แต่เฮือนแต่สี ทางเฮือนทางกลางได้ว่าเบิ่งเก็บแมวกัน นี่ทางในเพิ่นยังบ่ได้เปิด
เห็นอยู่แต่ว่ายังบ่ได้เข้า ยันเหยียบมันหั้นนะ บ่จักแนว
เออ อันกับทางข้างดินตาช่วงทางเข้าเฮือนนางแจงหั่นเด้ค่ะ เรียกไป
ฮะ เฮาบ่ได้เห็น จิ้มก็จิ้มบ่ได้ มีกิ้งกือ กิ้งกือ มีกิ้งกือ อันนี้ปะ โอ้
ขึ้น ขึ้น
รากมันยาวขนาดไหน
หักหมด รากมันยาวก็จะปวก จูมมัน
อุ้ย พุ่นแน่ ปอดแม่พุ่นน่ะ โอ้
จูมมันใช่มัน
ปอด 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 ปอด
มันขวัดเอาห้าวเหง้ามันสิหลาย มันเหง้ามันสิเลิก โอ๊ย
โอ
โอ้มุ่นห้มดอันนี้
โอ้ยตาย
ตอนนี้ยูทูบบ่
โอ้ยฮะ
ฮะ กุดหมด
กินคือกิน โอ้ยเสียดายเลย
เอาดอกมันเลย
ไม่ได้เลย
มายุงสเตะหัวเลย แขนสั่นนะ หมดแล้วบ่ยุ่ม
นี่นี่นี่อันนี้ก็
เห็นอยู่ หมดแล้วบ่ยุ่มมาเนี่ย ได้ดอกบาน
นี่
มันเป็นอันนั้นทางใต้มันเป็น
เป็นหากมัน
บ่มันเป็นดินโล่งดินอันนั้นนะ ดินโป่ง และโอ้ได้เกือบแล้ว
ว้า
มุ่นหมดเลย นี่
จัด
โอ้ยหนามนี่
โอ้
หนามพอดี
ว้าวได้เลย ได้เยอะแล้ว ดูดิทุกคนดูเขี่ยดิ เขี่ยอีกก่อนดิเผื่อมีนี่นี่นี่ทุกคนนี่ไง
คลิปเก็บเห็ดโคนที่สวนหลังบ้านก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีเห็ดอะไรที่เราเก็บได้จะมาอัปเดตให้ดูค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เก็บ เห็นกระบวนธรรมชาติ
พอได้แกงจ้า